สวพ.อุบลช่วยประชาชน
คุณรัชนีกรพงษ์เมธินนะครับยุติธรรมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับอยู่ในสายกับเรานะฮะจะพูดคุยถึงเรื่อง การไกล่เกลี่ยนะฮะนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
ค่ะ ท่านยุติธรรมจังหวัดนะคะ ผอ.บังคับคดีจังหวัดอุบลราชธานีของเราค่ะอันนี้นำเรียนเรื่องของการเปลี่ยนเวลานะคะ
ครับ
ผอ.คะ คือแต่เดิมนี่เราเจอกันวันศุกร์เนาะ
ค่ะ
อืม
แต่นี้เราเปลี่ยนมาเจอกันทุกวันพุธใช่ไหมคะ
ต้องขออนุญาตค่ะ เพราะว่าวันทุกวันศุกร์เราจะมีประกาศขายทอดตลาดที่สำนักงานนะคะ
ค่ะ อ๋อ
ครับ
ค่ะ ก็จะไม่สะดวกค่ะ
ก็ จะจะไม่สะดวกนิดนึง เพราะว่ามีประชาชนมาติดต่อค่อนข้างจะเยอะค่ะ ต้อง
อืม
ต้องอยู่อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่สำนักงานบังคับคดีอะค่ะ
ค่ะ
ขออนุญาตเป็นวันพุธนะคะ
ค่ะก็ขออนุญาตแจ้งประชาสัมพันธ์ให้กับคุณผู้ฟังได้รับทราบด้วยว่าทุกวันพุธนะคะ
ครับได้เลยฮะ
เวลาประมาณ เก้าโมงสิบนาที เราจะพูดคุยกับทางยุติธรรมจังหวัดนะคะ
ครับ
เพื่อทราบ เรื่องของการขอความช่วยเหลือ
อืม
แล้วก็บทบาทภารกิจกิจกรรมต่างๆของทางสำนักงานด้วยนะคะ
ครับ
อีกบทบาทภารกิจหนึ่งที่สำคัญของยุติธรรมจังหวัดก็คือเรื่องของการไกล่เกลี่ยนะคะ ผอ.
ค่ะ
ค่ะ
อืม
โดย โดยหลักการค่ะ ใน ในการไกล่เกลี่ยเนี่ย คำว่าไกล่เกลี่ยหลักการนี้มันเป็นยังไงคะ ผอ.
<clears throat>
คะ
คือเอ่อต้องเรียนก่อนนะคะว่าเอ่อบทบาทภารกิจของสำนักงานยุติธรรมจังหวัดนั้นมีหลายบทบาท แต่บทบาทหนึ่งที่มีความสำคัญแล้วก็มีความใกล้ชิดกับประชาชนมากๆ ก็คือในเรื่องของการไกล่เกลี่ยประนอมข้อพิพาท
ค่ะ
ครับ
นะคะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นเรื่องที่มีประโยชน์มากๆนะคะ แต่ว่าบางทีอาจจะยังไม่ไม่ทราบหรือว่ามีไม่มีความเข้าใจในขั้นตอนนี้โดยละเอียดนักนะคะ
ค่ะ
การไกล่เกลี่ยประนอมข้อพิพาทนั้นสามารถมีได้ทั้งก่อนฟ้องนะคะ หรือว่าในขณะที่ฟ้องศาลแล้วก็แล้วแต่ก็ยังประนอมได้อยู่ หรือกรณีที่ศาลมีคำพิพากษาแล้วก็ยังสามารถที่จะไกล่เกลี่ยประนอมหนี้ได้อยู่นะคะเพียงแต่ว่า
อ๋อครับ
ถ้าเป็นกรณีที่ สามารถ ฟ้องแล้วคนที่จะทำหน้าที่ไกล่เกลี่ยก็คือเป็นท่านผู้พิพากษา นะคะถ้าเกิดกรณีที่ศาลมีคำพิพากษาแล้วตัดสินให้คู่ความฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแพ้คดีหรือชนะคดีแล้วนะคะ
ค่ะ อืม
ก็ยังสามารถที่จะขอไกล่เกลี่ยได้
อืม
โดยที่ว่าถ้าเกิดว่าศาลมีคำพิพากษาแล้วแต่ยังไม่ได้ขอออกหมายบังคับคดีนะคะ
ค่ะ
ก็สามารถที่จะขอไกล่เกลี่ยได้ที่สำนักงานยุติธรรมจังหวัด
อืมพิพากษาแล้วยังไกล่เกลี่ยได้
นะคะ ก่อนฟ้องก็ขอได้ที่สำนักงานยุติธรรมจังหวัด
ค่ะ
นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าศาลมีคำพิพากษาแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ศาลมีหมายบังคับคดีออกมาแล้วว่าบังคับให้ฝ่ายที่แพ้คดีต้องปฏิบัติตามเนี่ย
และออกหมาย
อืม
มีอีกหน่วยงานหนึ่งก็คือสำนักงานบังคับคดีนะคะ
ครับ
จะเป็นผู้มีหน้าที่ไกล่เกลี่ย
ค่ะ
อ๋อฮะ
ให้นะคะ
อืม
อืม
สิ่งแรกที่อยากจะนำเรียนก็คือว่าเราต้องมาทำความเข้าใจก่อนว่าไกล่เกลี่ยนี่คืออะไร แล้วก็ทำไมต้องไกล่เกลี่ย
ครับ
ค่ะ
นะคะ คือจริงๆแล้ว เมื่อมีข้อพิพาทเกิดขึ้นน่ะนะคะไม่ว่าจะ พิพาทกันเรื่องอะไรที่ก่อให้เกิดความเสียหายเกิดขึ้นแก่อาจจะเป็นชีวิตร่างกายทรัพย์สินหรือสิทธิอย่างใดอย่างหนึ่งของเราอะนะคะซึ่ง
ค่ะ
มีกฎหมายรับรองหรือคุ้มครองอยู่เนี่ยคนที่เสียหายก็ควรจะต้องรับการชดเชยหรือเยียวยาจากคนที่กระทำนะคะซึ่งเดิมเนี่ยจะต้องมีการนำคดีขึ้นสู่ศาลต้องฟ้องศาลใช่ไหมคะซึ่งการนำคดีขึ้นสู่ศาลเนี่ยมันจะต้องมีขั้นตอนที่เยอะแล้วก็มีใช้เวลานานเนื่องจากว่ามันเป็นการเปิดโอกาสให้คู่ความทั้งสองฝ่ายต่อสู้คดีมีขั้นตอนที่เคร่งครัดนะคะก็เลยมีแนวความคิดใหม่ขึ้นมาว่าควรจะมีการระงับข้อพิพาททางเลือกขึ้นมาเพื่อที่จะให้การดำเนินการนั้นมันรวดเร็วมีประสิทธิภาพแล้วก็ประชาชนได้รับบริการได้รวดเร็วแล้วก็เป็นธรรมและเกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ
ค่ะ
ครับ
ทีนี้ว่าการเมื่อมีข้อพิพาทเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์เราอะนะคะก็ที่จะต้องป้องกันสิทธิของตัวเองรักษาประโยชน์ของตัวเอง
ครับ
แต่ก็เป็นธรรมชาติอีกอันหนึ่งก็คือว่าฉันต้องถูกใช่ไหมคะ
ครับ
อีกฝ่ายหนึ่งต้องผิดน้อยคนที่จะคิดว่าตัวเองผิดเพราะส่วนมากก็คือจะคิดว่าเราถูกไว้ก่อน
ครับ
ทีนี้ต่างคนต่างคิดว่าตัวเองก็ถูกแล้วทำยังไงล่ะทีนี้จะทำยังไงในเมื่อปล่อยให้สองคนคุยกันก็คือจะเป็นการคุยในลักษณะของการเจรจาต่อรอง
ค่ะ
ต่างคนก็ต่างมีจุดยืนของตัวเองจะทำอะไรก็ระแวงจะคุยอะไรก็ระแวงว่าถ้าเราตกลงกับเขาไปอย่างนี้อีกฝ่ายหนึ่งได้เปรียบเราไหมเราเสียเปรียบหรือเปล่าเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะพูดคุยกันในลักษณะของการเจรจาต่อรองสองฝ่ายเนี่ยค่อนข้างที่จะหาข้อยุติได้ได้ได้ยากนะคะก็เลยจำเป็นจะต้องมีบุคคลที่สามเนี่ยทำหน้าที่ไกล่เกลี่ย
ครับ ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นการไกล่เกลี่ยก็คือการระงับข้อพิพาทอย่างหนึ่งนะคะโดยมีบุคคลที่สามที่เราเรียกว่าผู้ไกล่เกลี่ยนะคะมาทำหน้าที่ในการช่วยเหลือเสนอแนะแนวทางนะคะเป็นสื่อกลางเพื่อให้คู่กรณีหรือข้อพิพาททั้งสองฝ่ายนั้นได้มาหาทางออกร่วมกันโดยสันติวิธีนะคะ
ครับ ครับ
ซึ่งผู้มีหน้าที่ไกล่เกลี่ยตรงนี้มีหน้าที่เพียงแค่คอยกระตุ้นคอยแนะนำหรือโน้มน้าวหรือแปลความหรือชี้แนะหนทางที่จะเป็นไปได้ในการแก้ปัญหาข้อพิพาท
ครับ
แต่ไม่มีอำนาจไปกำหนดข้อตกลงให้ทั้งสองฝ่ายนะคะว่าคุณต้องทำอย่างนี้หรือทางนี้ต้องยอมนะคุณผิดเต็มๆ
อ๋อ อา
คุณต้องใช้เขาคุณต้องชำระหนี้ให้เขาอย่างนี้ไม่ใช่
ครับ ครับ
นะคะเพียงแต่เราชี้แนะหรืออธิบายความเข้าใจที่สองฝ่ายเนี่ยเข้าใจไม่ตรงกันแค่นั้นเองว่าเออที่จริงแล้วข้อเท็จจริงตรงนี้มันเป็นยังไง
อา ก็คือไม่มีหน้าที่ตัดสิน ครับ
นะคะและเสนอแนะแนวทางให้เขาได้รับทราบแต่ว่าอำนาจในการตัดสินใจ
ครับ
ว่าจะเลือกวิธีไหน
โอ้ย
จะดำเนินการอย่างไรเป็นอำนาจของคู่ความหรือข้อพิพาทผู้คู่กรณีโดยแท้จริงเลย
ฮะ
คะ เอ่อวัตถุประสงค์ที่แท้จริงของการไกล่เกลี่ยก็คือการเข้าไปช่วยให้คู่กรณีเจรจาต่อรองกันได้ง่ายขึ้นน่ะนะคะ
ฮะ
เอ่อทำให้มีความสะดวกในการเจรจาแล้วก็ เอ่อเป็นการสร้างบรรยากาศ ของความเป็นมิตรนะคะในการเจรจา
ครับฮะ ซึ่งทางสำนักงานยุติธรรมจังหวัดเนี่ยก็ทำหน้าที่นี้ใช่ไหมฮะ
ทำหน้าที่นี้ด้วยค่ะ
ครับ
ก็ก็มีของเรานี่ก็จะทำในในในทุกทุกกระบวนการขั้นตอนน่ะนะคะ เพียงแต่ว่าถ้าอยู่ในระหว่างการดำเนินการในชั้นศาลเนี่ย
ครับ
แนะนำว่าเอ่ออยากจะให้ขอไกล่เกลี่ยในชั้นศาลนะคะแต่ถ้าเกิดหลังจากศาลมีคำพิพากษาแล้วก็แนะนำให้มาที่สำนักงานบังคับคดี
ครับ ครับ ครับ
ที่อุบลเราก็มาที่สำนักงานบังคับคดีจังหวัดอุบลราชธานีเรา
ครับ ครับกระบวนการในระดับชุมชนลักษณะนี้ก็มีใช่ไหมฮะ
นะคะ อ๋อมีค่ะเอ่อเราจะมีศูนย์ยุติธรรมชุมชนของเราอยู่ตามหลายๆที่นะคะคือศูนย์ยุติธรรมชุมชนเราอย่างน้อยปีที่แล้วเนี่ย
ครับผม ฮะ
ก็ได้ตั้งไปทั้งหมด ยี่สิบห้า อำเภอ อำเภอละ หนึ่งแห่งใช่ไหมคะ
อืม อ๋อครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านอยู่ใกล้ศูนย์ยุติธรรมชุมชน ที่ไหน ท่านสามารถที่จะเข้าไปขอให้ทางคณะกรรมการหรือเครือข่ายยุติธรรมชุมชนของเราเนี่ยทำการไกล่เกลี่ยให้ได้
ครับ ครับ
ซึ่งถ้าเกิดว่าเมื่อท่านไปยื่นเรื่องขอให้ไกล่เกลี่ยแล้ว หากทางศูนย์ยุติธรรมชุมชนอำเภอเห็นว่าเรื่องนี้ควรจะส่งให้ทางยุติธรรมจังหวัด
อืมฮะ
เป็นผู้ไกล่เกลี่ย ก็จะส่งเรื่องมาให้ทางยุติธรรมจังหวัดเป็นผู้ดำเนินการไกล่เกลี่ยให้
ครับ
นะคะ หรือบางครั้งอยากจะให้ทางยุติธรรมจังหวัดเนี่ยออกไปทำการไกล่เกลี่ยที่ศูนย์ยุติธรรมตำบลที่มีอยู่ในอำเภอเนี่ย
ครับ
ทางยุติธรรมจังหวัดก็ยินดีที่จะไปดำเนินการเป็นผู้ไกล่เกลี่ยให้
ครับ ใน ในระดับตำบลเนี่ยใครเป็นผู้ไกล่เกลี่ยฮะท่านครับ
เดิมแล้วเนี่ยถ้าเกิดในระดับตำบลใช่ไหมคะ
ครับ
ระดับตำบลเนี่ยเราจะมีศูนย์ยุติธรรมชุมชนอยู่ใช่ไหมคะประธานศูนย์ก็คือจะเป็นผู้ที่
ครับ อ๋อ
ไกล่เกลี่ยให้
อ๋อ ครับ ครับ ก็
นะคะแต่อย่างที่เรียนให้ทราบก็คือถ้าบางเรื่องที่มันอาจจะมีข้อกฎหมายหรือมีข้อยุ่งยากในการที่จะไกล่เกลี่ย
อืม
นะคะก็จะส่งมาให้ทางยุติธรรมจังหวัดเป็นผู้ไกล่เกลี่ยให้ก็ยินดีที่จะดำเนินการให้ นะคะ
ครับผม ฮะ
ทีนี้การไกล่เกลี่ยเนี่ย มันเป็นกระบวนการที่เขาเรียกว่ามันมี ความเรียบง่าย
ครับ
นะคะแล้วก็เป็นความลับเพราะฉะนั้นคู่กรณีทั้งสองฝ่ายเนี่ยไม่ต้องเกรงกลัวว่าไอ้ข้อพิพาทที่เรามีกันอยู่เนี่ยมันจะล่วงรู้ไปถึงบุคคลภายนอก นะคะเพราะมันจะเป็นการไกล่เกลี่ยโดยวิธีลับระหว่างคู่ความทั้งสองฝ่าย
ครับ
คู่ความแต่ละฝ่ายอยากให้ใครเข้ามาเราก็จะให้เข้ามาแต่เฉพาะบุคคลที่คู่ความยินยอมให้เข้ามาด้วย นะคะ นอกนั้นก็จะมีผู้ไกล่เกลี่ยอีกหนึ่งหรือสองคนเป็นผู้ไกล่เกลี่ยให้
ค่ะ
ครับ
เอ่อ ผอ. คะถามนิดหนึ่งค่ะ
นะ
เคยมีผู้ไกล่เกลี่ยที่เขาประจำอยู่ที่ศาล
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้จะเป็นลักษณะยังไงอะคะ
ค่ะ เอ่ออันนี้เข้าใจว่าที่ที่ถามเนี่ยเป็นเรื่องเอ่อการไกล่เกลี่ยในชั้นพิจารณาใช่ไหมคะ
ค่ะ
คือปัจจุบันเนี่ยทุกทุกหน่วยงานทุกวงการนะคะ
อืม
จะให้ความสำคัญกับในเรื่องของการไกล่เกลี่ยประนอมข้อพิพาทมากๆ เพราะว่ามันเป็นประโยชน์นะคะ ทีนี้ในชั้นศาลเองเนี่ยทุกเรื่องที่มีการฟ้องก่อนที่จะพิจารณาคดีศาลก็จะเชิญคู่ความทั้งสองฝ่าย มาเจรจาไกล่เกลี่ยกันก่อน
อืม
ว่าเออสามารถตกลงกันได้ไหม สามารถจะคุยกันได้หรือเปล่า มันมีผลดียังไงผลเสียยังไงนะคะ
ครับ
ถ้าถ้าถ้าสามารถที่จะตกลงกันได้ต่างฝ่ายต่างถอนฟ้องก็ยุติเรื่องกันไป แต่ถ้าเกิดว่าไม่สามารถตกลงกันได้ก็จะเป็นเรื่องที่ต้องนำสู่ดำเนินคดีในชั้นศาลต่อไป
อืม ค่ะ
นะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกว่าเอ่อการไกล่เกลี่ยนั้นนะคะ สิ่งที่เป็นจุดเด่นของเขาเลยก็คือว่าการไกล่เกลี่ยนั้นจะต้องเป็นความสมัครใจ
ค่ะ
ของคู่กรณีทั้งสองฝ่ายนะคะเพราะฉะนั้นการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทเนี่ยไม่สามารถจะเกิดขึ้นได้เลย
ค่ะ
ถ้าหากว่าคู่ความแม้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง สมมติว่ามีอาจจะจะเป็นการสามฝ่ายนะคะ มีข้อพิพาทสามฝ่ายสองฝ่ายห้าฝ่ายก็แล้วแต่ ถ้ามีเพียงฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยไม่ประสงค์จะสู่เข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ย การไกล่เกลี่ยนั้นไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นได้เลย
ค่ะ แล้วแล้วทีนี้ว่าในส่วนของการ
นะคะ เพราะฉะนั้น
ค่ะ ผอ.
ค่ะ
ขา นิดหนึ่ง การไกล่เกลี่ยเนี่ย คือจะต้องเป็นคดีแพ่งเท่านั้นไหมคะ พวกคดีอาญา
ไม่ค่ะ ได้ทุกคดีค่ะได้ทุกกระบวนการเลย
อ๋อได้ทุกคดี
เพียงแต่ว่า
อ๋อ
ต้องไปดูว่าเป็นความผิดอันยอมความได้หรือไม่ ถ้าเป็นคดีอาญาแต่ว่าเป็นความผิดที่ยอมความได้
ค่ะ
นะคะ เราก็สามารถไกล่เกลี่ยได้
อืม
นะคะ เพราะฉะนั้นเราไกล่เกลี่ยให้ได้คดีทุกประเภท
ค่ะ ค่ะ
เพียงแต่ว่าผลของมันเนี่ยบางอย่างมันอาจจะยังไม่ได้ยุติด้วยข้อกฎหมายที่บังคับเอาไว้ว่าคดีนี้มันเป็นคดีที่ยอมความไม่ได้
ค่ะ
แต่ไกล่เกลี่ยในเบื้องต้นก็อาจจะทำให้ในเรื่องของคดีอาญาอาจจะบรรเทาลงอ่ะนะคะ เพราะว่าอาจจะอีกคู่กรณีหนึ่งอาจจะไม่เออเขาเรียกอะไรสมัครยินยอมแล้วว่าพอใจในสิ่งที่อีกฝ่ายหนึ่งชดเชยให้
อืม ค่ะ
ชำระให้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็อาจจะทำให้ในส่วนของคดีอาญาที่เราจะต้องไปรับโทษรับอะไรนั้นมันอาจจะมีส่วนที่จะบรรเทาลงมา
ค่ะ
นะคะ
แล้ว
ทีนี้ไอ้ในส่วนของต้องเรียนนิดนึงว่าการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทเนี่ยจะมีลักษณะที่ไม่เป็นทางการ
ค่ะ ค่ะ
นะคะ จะมีความยืดหยุ่นมาก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อคู่กรณีทั้งสองฝ่ายเนี่ยสามารถที่จะนำพยานบุคคลพยานเอกสารหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ตัวเองมีอยู่นะคะเอามานำเสนอในที่ไกล่เกลี่ย
ครับ
เพื่อพูดคุยกันได้
ฮะ
เอกสารบางอย่างเนี่ยในชั้นศาลเนี่ยกฎหมายอาจจะห้ามว่าเอกสารอย่างนี้รับฟังไม่ได้ใช่ไหมคะแต่ในกระบวนการไกล่เกลี่ยนั้นไม่ว่าเราจะมีเอกสารอะไรหรือพยานบุคคลอะไรก็ได้ข้อเท็จจริงอะไรก็ได้ที่เอามาและมาพูดคุยกันและทั้งสองฝ่ายยินยอมที่จะรับฟังนะคะ
อืม ครับ
อืม
ถามว่าผลดีมันคืออะไรนะคะเอ่อจริงๆในฐานะที่เป็นยุติธรรมจังหวัดก็มีคนมายื่นคำร้องขอไกล่เกลี่ยเยอะมากซึ่งสถิติที่มาเยอะที่สุดก็คือเป็นเรื่องของการขอไกล่เกลี่ยในเรื่องแพ่งนะคะโดยเฉพาะเรื่องของหนี้นอกระบบกับในเรื่องของการขายฝากนะคะตอนนี้เป็นเบอร์หนึ่งของสำนักงานยุติธรรมจังหวัดอุบลราชธานีเรา
ครับ
นะคะ
ค่ะ
เอ่อส่วนมากก็เป็นเรื่องของการเรียกดอกเบี้ยเกินอัตราเท่าที่ผ่านมาเราสามารถเจรจาเอ่อไกล่เกลี่ยให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยสามารถที่จะมายืนอยู่ในจุดที่ทั้งสองฝ่ายพอใจการนำคดีขึ้นสู่ศาลยังไงก็แล้วแต่มันต้องมีฝ่ายที่แพ้และฝ่ายที่ชนะถูกไหมคะ
อืม ค่ะ
ก็คือคนแพ้เนี่ยยังไงก็ต้องเสียแน่นอนสูญเสียแน่นอนไม่ว่าจะความรู้สึกหรือทรัพย์สินแต่ถ้าเป็นเรื่องของการไกล่เกลี่ยเนี่ยมันเป็นทั้งสองฝ่ายพอใจ
ครับ
มันไม่มีใครแพ้ใครชนะ
ครับ อืม
ต่างคนต่างวินวินต่างคนต่างชนะคือทุกคนพอใจ
อืม <clears throat> ค่ะ แล้วเคยมีไหมคะ ผอ. คะว่าในช่วงของการไกล่เกลี่ยนี่ตกลงกันแบบนี้นะคะอ่าอย่างงี้อย่างงี้ค่ะตกลงกันไปเรียบร้อยแต่ทีนี้พอเวลาผ่านไปเปลี่ยนใจค่ะไม่ปฏิบัติตามข้อไกล่เกลี่ย
อืม
มันก็มีค่ะอาจจะเอ่ออย่างที่บอกนะคะว่าเวลามีข้อพิพาทเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ
ถ้าเขาไม่ได้ยินยอมด้วยความสมัครใจจริงๆคือหมายถึงว่าคนเราถ้าถ้าฟ้องศาลเนี่ยแพ้ชนะเนี่ยมันถูกบังคับโดยโดยคำพิพากษาของศาลใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าคุณต้องแพ้คุณต้องชนะคุณต้องชำระคุณได้รับชำระแต่ถ้าเกิดว่ากรณีไกล่เกลี่ยเนี่ยมีค่ะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าการไกล่เกลี่ยนั้นเราจะมีการบันทึกเอาไว้ชัดเจนนะคะว่า
อืม อืม
ฝ่ายนี้ยินยอมอย่างนี้ฝ่ายนี้ยินยอมอย่างนี้นะคะโดย
ค่ะ
หากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขที่ตกลงในสัญญาเนี่ยนะคะยินยอมให้ไปบังคับคดีหรือฟ้องร้องได้ตามขั้นตอนตามกฎหมาย
อืม อืมค่ะ
สวพ.อุบลช่วยประชาชน